ที่เส้นทางนะครับของรถไฟสายสีเหลือง ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ แอล ยี่สิบสาม ไอ้ วาย ยี่สิบสาม สำโรง ครับเดี๋ยวลอง กดเองนะครับ แต่ก่อนหนึ่งครั้ง จะไปสวนหลวงรเก้า แอล วาย สิบห้าสวนหลวงรเก้าแตะไปที่ตัวนี้ สวนหลวงรเก้าหนึ่งใบ ออกมาแล้ว ให้ตั๋วมาหนึ่งใบ วันนี้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายครับ อันนี้คือบรรยากาศที่สถานีสำโรง ตอนนี้ก็มี ผู้โดยสารขาเข้าเข้ามานะครับ ซึ่งผมก็จะ เข้าไปในสถานี
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตูกรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนต่อไป และห้ามเต้นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention, when you hear the bell buzzer sound, please stand back. Wait for the next train. Do not run or play on the platform. Thank you.
เราก็จะขึ้นไปที่ชานชาลาแล้วไปดูว่าวันนี้วันพฤหัสแล้ว เข้ามา วันที่สี่แล้วของการขยายเวลากับการ เพิ่มความถี่ในการใช้ช่วง เร่งด่วนนะครับ ว่าบน ชานชาลาเป็นยังไงนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ท้องฟ้าสดใสแสงแดดเจิดจ้า ตอนนี้ ดูโล่งๆนะครับ นี่คือสถานีสำโรง เดี๋ยวเราไปดู ความถี่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาเร่งด่วนนะครับก็จะอยู่ที่สิบนาทีนะ ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดนาที ตอนนี้เพิ่งสี่โมงนะไม่ใช่เวลาเร่งด่วนนี่เหลืออีกเจ็ดนาที อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ครับที่สถานีสำโรง ก็มีผู้โดยสารมาใช้พอสมควรครับ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้ามานะครับ กำลังจะเข้ามารับผู้โดยสารที่สถานีสำโรง
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยการมาหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกอาจไม่สามารถเข้าสู่ขบวนรถได้เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตู In case of
และนี่ก็คือ
please stand behind the yellow
บรรยากาศของการ เดินทางนะครับ ของผู้โดยสาร ก็มีทั้งมาจากลาดพร้าวแล้วก็กำลังจะขึ้นไปนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้า โปรดระวังที่นั่งระหว่าง
ครับและนี่ก็คือ วิวของการเดินทางบนขบวนรถ MRT สีเหลือง ที่สถานีสำโรงกำลังจะมุ่งหน้าไป ลาดพร้าว รถเคลื่อนขบวนออกแล้วครับ
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, M R T Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health.
นี้ก็ให้ชม วิว ชุมชนของบนถนน เทพารักษ์นะครับ
Thank you for your cooperation.
ในช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งที่สองครับ ก็คือกำลังจะเข้าหมู่บ้านกำลังจะเข้าสถานีทิพวรรณ รถไฟเที่ยวนี้ก็ถือว่ามี ผู้ที่มาทดลองใช้กันเยอะนะครับ วันนี้ก็คือ วันที่ ยี่สิบ เก้า นะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า มิถุนายน เพราะนั้นก็เราเหลือเวลาอีกจนถึงวันที่ สองนะครับ ที่เรายังจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการ ใช้นะครับ ยังอยู่ในขั้นทดลอง แล้ววันที่สามไปแล้วนี่ เราก็จะเก็บ ค่าโดยสาร
สถานีต่อไปศรีเทพา Next station ศรีเทพา รถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
นี้กำลังจอดที่สถานี
Attention! Please move beside the train away from door area.
ศรี เทพา
Do not lean against stanchions
เดี๋ยวเราจะ เห็น
and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing.
โค้งนอกนะครับ โค้งด้านนอก
Thank you.
ซึ่งจะเป็นมุมที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายครับโค้งด้านนอกก็จะด้านใน เดี๋ยววันนี้เราจะดูโค้งด้านนอกไปด้วยกันนะครับ วิวก็น่าจะเห็นถนนศรีนครินทร์ถนนเทพรักษ์ในช่วงที่ขาออกเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับตรงนี้ยังมีพื้นที่โล่งๆครับ
สถานีต่อไป ศรีด่าน Next station ศรีด่าน
ลมพัดแรงเย็นสบายนะครับแถวนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted
ครับรถ กำลัง รถกำลังเข้า โค้งนะครับ
in the M R T Yellow Line system.
เรามาดูด้วยกันตรงนี้เราจะ เห็น
Thank you.
สะพานข้ามแยกนะครับเห็นสะพานข้ามแยกอันนั้นคือสะพานข้ามแยกศรีเทพาแล้วก็ถนนเทพารักษ์นะครับที่มุ่งหน้าไปทางหนามแดงนะครับอันนี้เป็นโค้งด้านนอกครับที่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะตอนนี้ถ่ายให้ดูนะแล้วถ้าเรามองลงไปข้างล่างเราเห็นคลองสำโรงนะเห็นประตูน้ำคลองสำโรงครับ
ศรีด่าน
ตรงนี้ถนนเส้นนี้จะไปทะลุถึงบางพลีได้นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
ย่านธุรกิจตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะเห็นตรง สถานีศรีด่านครับจะมีย่านธุรกิจ
ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area.
ที่อาจจะเป็นทาง เลือก
Do not lean against stanchion and hold straps,
วันหนึ่ง นัดเพื่อนฝูงครอบครัว
handrails, or stanchions firmly while standing.
มานั่งทานได้นะครับ
Thank you.
เดี๋ยวออกจากศรีด่านเราจะเห็น นะครับว่า จุดตรงนั้นเนี่ยเป็นจุด ศูนย์รวมนะครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ต นะครับ ฟาสต์ฟู้ด แล้วก็เป็นฟู้ดแลนด์ร้านอาหาร ชั้นนำนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศรีด่าน ศรีด่านก็คือคำศรีก็คือคำนำหน้าของถนนศรีนครินทร์นะครับ ด่านก็คือซอยวัดด่านก็คือเอาคำหลังมาเอามารวมกัน ถนนศรีนครินทร์คือถนนเมนเพราะนั้น ซอยวัดด่านคือ ซอยที่อยู่ ในถนนศรีนครินทร์ก็เอาชื่อมารวมกันนะ ครับเดี๋ยวตอนนี้จะให้ดู
สถานีต่อไป สีแบรี่ Next station สีแบรี่
นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็น
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก
เห็นแจ๊ส เออร์เบิลนะครับ
สตรีมีครรภ์
แจ๊สเออร์เบิล
โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ด้านข้าง ผู้สูงอายุ
นะครับ
คนพิการ พระภิกษุ
ตรงนี้ครับเป็นศูนย์รวมที่สามารถที่จะเป็น
และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
จุดนัดหมาย
ขอบคุณค่ะ
ของครอบครัวหรือเพื่อนฝูงได้ครับ
Attention! Please offer your seats to children, pregnant women, or women wearing pregnancy tags, monks,
ครับและนั่นก็คือ
the elderly,
การอัปเดตนะครับ
disabled, or other passengers in your need.
วันนี้นะครับ ที่สถานีสำโรงจนถึงสถานีศรีด่านนะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ